เดี๋ยว เขาว่าเป็นอดีตขุนลาง วสันต์อินคอนเสิร์ต ว่าแม่นบ่
โอ้ย
จำกลอนได้บ่
เป็นฮอดพระเอกลำเพลินเหรอ
จำกลอนได้บ่ ลำให้ฟังแหน่
เออ กลอนขุนลางบ่
แม่น
ขุนลางตกตะลึงเซ่องงงวยจนใจสั่น คิดว่าขุนลางฝัน สติรวมนั่งนิ่งดูแล้วบ่แม่นฝัน สาวอั้วคารวานั้นก็สมชื่อลือเสียง ขุนลางจนคอเอียงเบิ่งแนมจนตาค้าง ขุนลางไขคำต้านหวานคำน้องเว้าต่อคำเล็กๆน้อยๆ น้ำตาลอ้อยก็บ่ปาน ขุนลางเกิดอยู่บ้าน เขตถิ่นเมืองขอม มาอยากมาเนาดอมห่วมเมียงน้ำหวม เอาล่ะ
โอ้ <laughs> เอาอันนี้คือลืมแม่นบ่
ฮะ
ลืมกลอนแม่นบ่
ก็บ่ลืมหรอก ก็ได้อยู่ ได้หมดอยู่
ช่วงปีใด จำได้บ่
โอ้ย ปีใดเงื้อ ป๊าดตัว อายุเดือนเพ็ญก็มาเล่นอยู่เด้
แม่นบ่ คุณลูนางอั้ว
เล่นอยู่ปีหนึ่งอยู่
คุณลูนางอั้วน่ะบ่
แม่น
แม่นบ่
น้อยวนิดาเป็นนางอั้วคือเก่า เปลี่ยน
เออ ตาม่วน
ฮะ
เออ
ลำขอนแก่นดิ
เออ เว้าให้ฟังแหน่ แม่น เว้าพื้นคนตายให้ฟังแหน่
ก็ยุคที่ปรับเข้ามาลำขอนแก่นไหม เออ เศรษฐกิจลำเพลินเนี่ย
แม่น วสันต์ไปยัง ขึ้นว่าลำเพลินแต่ว่าลำขอนแก่นแน่เนาะ
มาที่นี่มาปรับว่าสิเปลี่ยนแนว เปลี่ยนทำนองเป็นหมอลำขอนแก่น
ย้อนไผ
ก็ย้อนก้อยปิยพร ก้อยปิยพรพาหมู่เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วก็เลยเจ๊งแล้ววงก็ได้
<laughs> เว้าบาปเนาะ
ลำว่าสิเอาสังวาสขอนแก่นมันจังดังพะนะว่า
เออ
เลยเปลี่ยนสังวาส
แต่ว่าขึ้นว่าลำเพลินบ่
เออ ขึ้นว่าลำเพลิน ไปอัดอีวีเฮ็ดนั่นล่ะ เออ เศรษฐกิจกับลำเพลินมาแต่ไหน ลำเพลินมาแต่ไหน แต่ที่นี่มาเป็นลำขอนแก่นแล้ว บ่ประสบความสำเร็จปานใด
แม่นบ่
เออ มันก็เลยแตกแตนสะแลนมา หลายอย่างหลายแนวประสบเหตุ